โอ้ตอนนี้เริ่มมือขึ้นนะครับหลังจากแซวหนีว่ายน้ำกลับบ้านไป มือเริ่มขึ้น
น้อยแต่ก็
อาโต้ยเลย <laughs> ดังอาโต้ยเลย
ไซส์โยนทั่วโยนลงในถ้วยมาม่า
โอ้โห ถ้วยคงจานเปถ้วยเบลเลอร์เลยละไทยนี้โยนในถ้วยอะ
มาม่า
แหม <laughs> โอ้ ใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
เล็กใหญ่ไม่รู้นะแต่ตึงๆนะ
เล็ก
น้ำมันลึกหรือเปล่า
เล็กใหญ่นับหนึ่ง
สวนน้ำมา
ใช่
พอน้ำเริ่มเดินนี่เอาแล้ว
ช่วงหัวน้ำกลับกินดี
ก็ไม่ใหญ่อะครับ
โอ้ลอยบิน
ก็ไม่ใหญ่อ่ะ
โอ้ย
จะสวยอ่ะ
ตัวสวยอ่ะ
รู้เรื่องเลยนะ ดูดิ
ชักเริ่มห่างตัว
แน่
นะมียิง
ไม้นะครับ
มันยิง มันขึ้นอีกแล้ว
ตัวที่สองนะติดเลยนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่นะฮะโยกทีเรือคอนเลย
ไอ้ยะ
ไอ้เจ้าเดี๋ยวไอ้เจ้า
ไอ้จ้า
โอ้ย
โอ้ยไม่ใช่หรอกเรือคอนกันนู่นลำนู้น
นี
เออ่นานนาน
หนึ่งนัดนะครับหนึ่งนัดสองนัดนะครับสามนัดนะครับหมดแล้วนะครับ
นาน นานนานนาน นาน
เอามา น้ำหนักอะไรวะเอาหมึกโอ้โหติดหนวดเดียวด้วยตัวเล็กนี่ว่า
โอ้ยช่วยตัวเองเลยครับ
ชุลมุนเยอะเยอะ เอ้ย ยิงไทนาเลยนะเอ๋นะ
เอาจับไปปุ๊ย
มันคาดไป
ยกเลย
ไม่คาดใช่ไหม โอ้โหมีน้ำหนักนะครับติดหนวดเดียว อันนี้หนวดยิงวะพี่เอ
เดียวครับหนวดเดียวหนวดยิงหนวดยิง
โอเคนะ
หนวดยิงมันจะมีคู่ มีสองหนวด
อ๋อ โอเคนะได้อีกหนึ่งตัวนะครับ
ปะ สะสมยอด
โอ้ย โอ้โหเอาหมดเลยไหมพี่ไซนี้
ไอ้นี่ไม่ค่อยน่ากินอะไรวะ
ร้อยนะ บอกอย่างเงี้ย
นี่นะ
อ๋อเราใส่ก็แง้มตัวใหญ่หรอ
อะไร
โอ้โหทั้งเกาะทั้งกลม โอ้โหรู้ละ
มันอยู่โน่น
โอ้โห
ไปในกล่อง กดอืดเลยเนี่ย
อันนี้โศก อันนี้เบ็ดโศกนะครับ แต่ไซส์ตัว
โอ้โห ใช้งานเลยนะครับเนี่ยไซส์เนี่ย
ติดมาด้วย แต่ว่า เอาขึ้นมาก่อนเอาขึ้นมาก่อน
โอ้ดูไซส์ครับ รู้เรื่องเลย
สีขนเกาะทั้งนั้นเลย โอ้ยขณะนี้ผมโดนเตะตัดขาอยู่ครับ
ปลาพวง
<laughs> เอายัง
ไม่ออกปลาพวงหรือปลาถังนะงานนี้
โอ้ยยะ
ปลาลวกเรือสวยมากครับ อากาศช่วงเย็นนะครับ เริ่มแสงอาทิตย์เริ่มตกครับ ตอนนี้ปลาสีขนนะครับขึ้นมากินตามภูเขา
โอ้มีให้สองคู่นะ
ปลาทูนะที่ก้นผม ปลาทู กินร้อยนะปลาเนี้ยไอตัวเรื่อง
บรรยากาศปลากินนะครับตกปลาเล็ก
ก็ไม่เล็กนะ มันไซส์ใหญ่อะ
ดีนะ
ของผมไม่เล็กนะครับ
มันกินทุกอันเลยมันยกขึ้นนะ
โดนกันรอบเรือนะ
มันดิ้นดิ้น
เพลิดเพลินเพลินใจกันไป
เยอะมาก โอ้โห ดูฝูงขึ้นดูฝูงขึ้นเต็มเลยครับ
ทำประมง <laughs>
อะไรกันเนี่ย ตลาดนัดครับ
ติดของพี่อัมโป
น้ำเดือดน้ำเดือด
น้ำเดือด
โอ้ยน้ำเดือด
น้ำเดือด
โอ้ยโดนกันทั่วหน้าโอ้ย
ฝั่งนี้ก็มา
โอ้ย โอ้โห
อะไรวะเนี่ย
3
โดดกันเต็มไปหมด
โอ้โหทุกตาเลยมั้งเนี่ย <laughs>
โอ้ยสามตัวเลยเนี่ย
ต้องตะกร้าแล้วมั้ง
โอ้ย
หมดกันไม่ทันแล้ว
เก็บเบ็ดกันไม่ทันแล้ว
เยอะจัง
เนี่ย
โอ้ยดูนะครับดูนะครับ
โอ้โหเป็นพวง
สี่ตาสี่ตัว
ปลาพวงครับปลาพวง
บวง
หัวพลวง
ปลาพวงฮะ เดี๋ยว
ไม่เสียดายเลย
เข้าไป ปลากินตอนเช้านะ
พอในแมวแมวอ้วนเลย
เสียดายเลยนะครับไปเข้าไป
โอ้โหโดนอีกแล้วนะครับ โดนอีกแล้วนะครับ ลืมเอากระสอบมานะงานนี้
โอตานึงติดสามโอ้ย <laughs> เซ็งกับซาบิกิ
ปลาได้ตัวหนึ่งอะ
ดูว่าติดพลุงพลังอีลุงตุงนางเลย
เวลาต๊อกก็ได้ยักได้เยอะๆนะ
เออ
แล้วก็ปวดหัว
มาด้วยปลดกันมาด้วย
โยนแล้ว
อ้าว
เอาละครับ
ดูครับงานเข้าโอ้โหเกี่ยวมือ
ตายตาย
อือหือ
เอาเกี่ยวมือ
อื้อหือ
ฮะ
ฮะ มา
ไม่สั้นกันแล้ว
เดี๋ยวมันก็ต้องคว้าตะกั่วก่อน
ซาบิกิ
อย่าให้มันแกว่งเลยแหละ
อ่าแต่มือก็ต้องคว้าตะกั่วก่อนอ่ะ
แกว่งโอ้ยอาย <laughs>
เหลือสามตาหรือเปล่า
หมดแล้วครับช่วงนาทีทอง กลับมาสู่สภาวะปกติแล้ว
แป๊บเดียว
ปลาพวงตัวอะไรปลาตัว ฝั่งนี้เป็นไง
ฝั่งนี้น่าจะตัว เบาๆ ตีโทงตีโทง
น้ำเดือดของแท้ เข้าไป
อ๋อ <laughs> ชิบหาย อ๋อ งานเข้า งานเข้าครับ
ตัววะเนี่ยกดขนาดนี้
โดนกันรอบวันรอบลำโอ้โห
แต่ละ
อยากให้ดูโดนกันรอบลำครับ
ดูฐานะด้วย
สี่ครบเลย
ดูให้สี่ตัวไอ้นู่นกี่ตัวตัวหนึ่ง สองตัวสองตัวโอ้โหสองตัว
โอ้ยตรงนี้ไอ้ผงที่ไอ้ผงสีขนนี่หว่า
โอ้เนี่ยนี่
โอ้โห จะทำหน่อย
ซื้อมาตั้งนานเพิ่งจะได้ใช้โหมดเนี้ย
โอ้โหให้หานี่คือด้วย
Navigator 2 ไม่โหมดของ GPS มันไม่โหมดจากซาวได้ไง ซาวตรงนี้มีปลากดไปเลยซึ่งมันนำทางให้เอง แล้วอะไรกูเนี่ย
ตะกั่วหลุด
กว่าจะหลุด
พื้น
โอ้แล้วตัวล่างอะไรอะ
ตัวร่างปลา ตายเหยื่อ
กลัวหมด กลัวล่วง กลัว
อะไร
กลัวถ่วง สอง
แก้ม
ตอนนี้เริ่มมีการมองหน้าแล้ว เคยแล้ว เชื่อยัง
อ่ะหลุด
ไม่ขึ้น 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 แต่ร้อยนอนถอยหลัง มีอาชีพคนแก่
มันอยู่ท้ายเรือขาเอ๋ย มาตา
โอ้ย
มาเร็วมาเบียดเบียดกันนี่
ไม่เบีย ไม่
มาเบียดเบียดกันนี่มามันอยู่ท้ายเรือ
ว่ายังไงอ่ะ มันนินนะ
อยู่ท้ายเรืออยู่ท้ายเรือยังเข้าใดคน
กินเยอะก็ปอดเยอะเหนื่อย
อยู่
นี่ไม่ต้องไปอยู่เฉยๆมันกินแล้ว <laughs> นี่เบียร์ดูดิ
นี่
อ้าว อันตรายอันตรายดอกนี้อันตรายเบียร์ เงียนแจ๊กเลยบอกให้
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าดิ้นอย่าดิ้น
อันตรายนะดอกเนี่ยพันเงียนแจ๊กนี่นะ
ดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวถอดรหัสก่อน โอ้ย ไม่ต้องหลุมพื้นเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเบ็ด
ตอนนี้พี่เอก็ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับหนึ่งตัวหรือหนึ่งฝูง
ทำไมมันงงมาอย่างนี้
ไม่หนึ่งอะครับมาเป็นพวงอ๋อตัวหนึ่งเกี่ยวข้าง โอ้ย เสียหมดเสียหมด
เริ่มปวดไหล่แล้ววันนี้ มันตกน้ำ20 เมตร30 เมตรเนี่ย แขนแทบหัก
ตกหมึก
โอ้ย พูดถึงหมวกหมึกหลุมนี่
ตกหมึกนะคะสบายสบาย
โอ้โห ขั้นก็อ่อนนะพี่นะ
<laughs>
โอ้งับล่างขึ้น ยอกแค่ตายเลย
ก็ยังดีกว่าหมึกหลุมนะ
ฮะ
ยังดีกว่าหมึกหลุม
โอ้โหหมึกหลุมทรมานทรกรรมเลย
หมึกหลุมไม่ไหวไม่ไหวเกิน
<laughs>
แค่ตะกั่วก็ครึ่งโล
ตะกั่วก็จะตายแล้ว
เหนื่อยจริงนะมุกนี่นะ
อืม
หน้ามันลึกกันเลยนะพี่นะ หยอกโอ้โห งึดงึดงึดเนี่ยถึงกันมันอ่อนเนี่ย เจ็บทั้งตัวพี่ พี่เลยไปจ่าหลวงแน่
ทีแล้วที่ว่านอนนี่คืนนึง
ถึงบอลอดไอ้ปีมนะแข้งมันกระดานเลยแต่
เอา <laughs>
มาพวกเสียให้ไงเลยฮัลโหลปีกวาง
เอาไว้
โอ้ย เอวอ่ะ
ไม่ใช่แล้วก็ลูกหนังไม่ใช่ใบ
มันช่วย
<laughs> แต่มันสวย แต่มันพอดีตัวเลยนะ
มันเข้าสรีระ
หนัง
มันเข้าสรีระ
มันเข้าได้ลีลา หนังไม่เหมือนแต่เจ็บตูด
มันล้างกันดี เป็นอะไรหรือไหม
อืม
ผมชอบอย่างเวลามันเลี้ยวมันไม่เอียงมันหลักตัวเราอ่ะ
อืม
บอยอย่างเงี้ย
อืม
ใช่บ้าเลย
ให้ปะ
เงียบเลย
ฮะ
ในจอเงียบเลย
นี่หมดเลย
เงียบเลย
มดต้องถึงแล้วนี่โอ้โหเจอมึกลุ่มนั่นเลยพี่
อืม
เจอตกมึกมามึกอะ
อืม เดี๋ยวว่ามาหมดแต่ตรงนี้
ร้อยหรือจะกลัว
<laughs> ถ้าแบบว่าจะหมดแต่ตรงนี้
นิ่งดีจริง
เสียงใส
คันนิ่งๆดีจริง
เสียงใสกิ๊ก
ไปแน่หลานที่ข้างที่ฟาดเลย ตรงนี้ครับ
ตีฝั่งนี้ไง
นะตีนะครับหนึ่งตัวนะครับ
ครับ อ๋อ สวยอยู่ โอ้โหดันโล
เฮ้ยสวยอยู่
<laughs> ดันโลครับดันโล
เต็มตัวได้
ครับก็จบลงไปด้วยปลารวมนะฮะส่วนหนึ่ง ลากันด้วยบรรยากาศฝนตกนะครับ นะฮะวิ่งหนีฝนเลยวิ่งเข้าหาฝนดิ <laughs> แต่ต้องกลับแล้วถ้าอยู่ยาวกว่านี้ถ้าจะตกหนัก แล้วเดี๋ยวจะ ผลงานรวมครับ วันนี้นะพอสมควร
ตัววะ